สวัสดีครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับ จากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลยครับ เช่นเคยครับ ถ้าวันไหน มีตลาดนัดรองเดี่ยวก็จะไปถ่ายทำนะครับ เปิดราคาที่ตลาดนัดให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรนะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่มี ก็จะไปตาม เกษตรกรรากหญ้านะครับ เพื่อให้พี่น้อง ชาวเกษตรกรนะผู้ที่ต้องการขายควายนะครับ ได้มีโอกาสขายควายในราคาที่ต่างจากราคาเนื้อนิดนึงนะครับ ให้เป็นสายพัฒนานะครับ ให้ราคาที่สูงขึ้นนิดนึงนะครับเอา แล้วก็ถ้าวันไหนนะครับที่มัน ไปไม่ได้ฝนตกหรือติดธุระอะไรต่างๆรองเดี่ยวก็จะเปิด ควายของรองเดี่ยวเองนะครับ วันนี้นะครับรองเดี่ยวได้มา2ตัวนะครับ2ตัวเป็นควายผู้ นะครับ หนุ่มน้อย นะ มีใบมีหลอดครบทั้ง2ตัวนะครับเอาเรามาดูตัวแรกกันก่อน เป็นลูกชายของก้าวเจริญครับท่านผู้ชม นะ ให้ดูแข้งขา เล็บดีนะเล็บจิกนะครับ เล็บจิก หน้าหลัง ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ เป็นลูกชายของก้าวเจริญ ครับ มีใบมีหลอดครบ ตัวนี้นะครับอายุ1ปีกับ2เดือน ครับ1ปี2เดือน ด้วยความสูงนะครับ124นะครับ124ประกันไว้123ครับแต่ลองเดียวก็วัดแล้วล่ะ124แต่ว่าให้ท่านผู้ชมได้กำไรนะ ก็จะประกันไว้ที่ ลดลง1เซนนะครับเวลาซื้อควายมา ลองเดียวก็จะลดลงให้นะครับลดลง1เซนนะเพื่อประกันความสูงไว้ เวลาไปวัดกันจริงๆจะได้ไม่มีปัญหานะครับเอา อันนี้นะครับ นี่ เขา นี่ เขากว้างกลางนะ ก้าวเจริญนะครับ เป็นลูกชายก้าวเจริญ ครับ ดูเล็บอีกนิดนึงครับนี่เล็บจิกครับท่านผู้ชมเล็บดี สูงอยู่นะ ปีกว่าๆก็ โอเคนะครับก็ไปร้อยกว่าแล้วนะครับ แม่ก็สูงที่141นะครับประกันไว้140แม่เขานะครับ นี่ครับตัวนี้ ตัวแรกเนาะ ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์มาครบ ดูการเดินนะขาไม่ถกไม่ถอน ไข่เสมอนะอาจจะมีบิดบ้างนิดหนึ่งแต่ไข่เสมอลองเดี๋ยวจะพยายามไม่ถ่ายข้างหลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ช่องจะถูกบล็อกนะครับ ถูกปิดนะ ถ่ายอวัยวะเพศสัตว์ไม่ได้ตอนนี้ครับ เอา ดูครับ ตัวนี้ครับ เป็นราคาที่ลองเดี่ยวเปิดนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะทั่วภาคอีสานว่างั้นนะเถอะ ทั่วภาคอีสานภาคใต้ลองเดี่ยวไม่ค่อยได้ไปนะไม่ถนัดนะภาคใต้นะครับแต่ถ้ายังไงก็เอามาคุยกันได้นะครับเป็นราคาเปิดนะครับ ที่ค่ารวมส่งแพงที่สุดใน ระยะทางแพงที่สุดบวกไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า อยู่ใกล้ๆหรือมารับเองหน้าคอกลดได้เยอะนะครับเปิดไปที่ 20,000 กับ 9,000 ครับ 20,000 กับ 9,000 เพราะเราคิดค่าส่งไว้นะครับประมาณ 6 7 8,000 นั่นแหละครับค่าส่งไกลสุดโดยประมาณนะเท่ากับควายราคาแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามารับเองหน้าคอกนะครับก็ลดได้เยอะนะไม่ถึง 20,000 ไม่ถึง 25,000 ด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมนะ โทรมาคุยกับรองเดี่ยวได้ ถ้าจะมารับหน้าคอกหรือ ระยะทางไม่ไกลนะครับก็ลดได้อีกเยอะ ยังไม่เกิน100 โลหรือ100 โลอย่างเงี้ยลองเดี่ยวไปส่งให้ฟรีเลยนะครับโอเคครับ ทวนอีกรอบหนึ่งตัวนี้เป็นลูกชายก้าวเจริญอายุ1 ปี 2 เดือนสูง124ประกันไว้123เปิด ราคา 20,000 กับ 9,000 รวมส่งทั่วอีสาน นะครับ ถ้ามารับเองหน้าคอก ลดได้เยอะเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่เกิน100 โลก็ลดได้อีกเยอะเหมือนกันนะแต่ที่ลดได้เยอะก็คือมารับหน้าคอกนี่แหละครับ ลองเดี๋ยวก็เอากำไรตัวละ1,000 2,000ไม่เกิน 2,000 นะครับผม เอาโอเคครับ ตัวแรกครับเดี๋ยวไปดูตัวที่2กันครับผม เอาครับมาดูตัวที่2นะครับวันนี้ลองเดี๋ยวได้มา2ตัว ยังไม่ทันได้เอาขึ้นรถนะครับ มาที่คอกนะครับ เอาตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกัน เป็นลูกชายก้าวเจริญนะครับเป็นลูกชายก้าวเจริญใบหลอดครบเหมือนกันนะ ตัวนี้อายุน้อยกว่าแต่ว่า ความสูงหน้าตาแข้งขาไม่แพ้กันนะท่านผู้ชม หางรู้สึกว่าจะยาวกว่าด้วยนะยาวกว่าตัวแรกด้วยตัวแรก1 ปี 2 เดือนแต่ตัวนี้นะครับ10 เดือนครับยังไม่ถึงปีนะครับ ความสูง123นะไล่กันเลยนะครับแต่ประกันไว้ที่122นะครับประกันไว้122นะท่านผู้ชมตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูท้าย ไม่สายมากนะท่านผู้ชมนะอันนี้หางดีตัวนี้หางดีน้องนะเป็นน้องนะอายุน้อยกว่าตัวแรกนะครับ ดูหน้าตา เขา นะครับ เขาก็จะสั้นกว่าตัวแรกนิดนึงเพราะว่าเขาอายุน้อยกว่า2 เดือนนะครับแข้งขา นี่ครับ เล็บจิกทุกตัวนะตัวแรกก็จิกตัวนี้ก็จิกนี่ครับ เอาท่านผู้ชมดู จิก ฮะ สวยอยู่ครับอัตลักษณ์ก็มาครบ ใบหลอดครบ อายุ10 เดือน ส่วนความสูง123ประกันไว้122เปิดราคาเดียวกันครับชอบตัวเล็กเอาตัวเล็กชอบตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ 29,000 รวมส่งทั่วภาคอีสาน ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ ลองเดี่ยวกล้าท้าพิสูจน์ นะ ถูกกว่าทุกช่องนะ ช่องอื่นจะอยู่ที่ 35,000 นะท่านผู้ชมไปดูได้นะครับควายราคานี้ นะควาย รุ่นนี้นะครับช่องอื่นจะอยู่ที่ 35,000 ลองเดี่ยวเปิด 29,000 รวมส่งนะ เอานี่ ครับดูท้าย ครับดูท้ายให้ดูท้าย ดูควายให้ดูที่เล็บนะครับเล็บเขาจิกๆครับ ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับทั้งสองตัว เอา ดูครับ อ่ะ นี่ครับท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนะเชื่องทุกตัว นี่ครับ อันนี้มันจะดูต่ำหน่อยเพราะว่า จริงๆเขาสูงอยู่เพราะว่ามุมกล้องไม่ได้นะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะ ดูครับ นี่นะครับขา สวยครับสวย เอาสองตัวไม่แพ้กันครับชอบตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ชอบตัวเล็กเอาตัวเล็กนะครับแล้วแต่ชอบครับ อ่ะนี่ครับ นี่หน้าตาครับท่านผู้ชมหน้าตาเขา อ่ะ นี่ ผมถ่ายคนเดียวนะผมไม่ได้จูงนะถ่ายแบบธรรมชาติแบบนี้แหละนะลองเดี่ยวชอบถ่ายแบบนี้แหละ นะไม่ต้องอาบน้ำ อาบอะไรมากมายนะครับ เดินในลุกเดินในอันนี้เดี๋ยวผมไปจับ จับได้ครับจับได้อ่ะนี่ครับหางดี นะไข่เสมอครับตัวนี้นะครับนี่ครับนี่ เอาไปเลี้ยงดีๆนะครับก็อ้วนๆนี่มานี่โอ้นะ ใช้ได้เลยครับมีกำไรนะหรือเอาไปจับสัตว์เอาเป็นพ่อคุมฝูงก็ได้นะครับท่านผู้ชม ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เอาโอเคครับ มีอยู่2ตัวครับ ชอบตัวเล็กเอาตัวเล็กนะครับนี่อยู่ด้วยกัน ชอบตัวใหญ่ก็เอาตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม เป็นลูกชายก้าวเจริญ มีใบมีหลอดครบทั้ง2ตัว นะครับตัวแรก นะเป็นพี่ นะแม่เขาก็สูง140เหมือนกันนะครับแม่สูง140นะ40 41แหละครับ แต่เราประกันให้แค่140 ตัวที่1หรือตัวที่2ชอบตัวไหนนะครับ โทรมาสอบถามนะต่อรองได้ ระยะทาง ใกล้ๆนะลดได้นะครับไม่ถึง 29,000 นะท่านผู้ชม นะ ไม่ถึงนะครับมารับเองนะครับมารับเองไม่ถึง 25,000 ด้วยซ้ำนะท่านผู้ชมนะโทรมาสอบถามต่อรองกับรองเดี่ยวได้ ครับผมโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลยนะครับ เป็นประจำก็จะเปิดราคาควายให้ท่านผู้ชมนะ อาจจะเปิดตลาดนัดบางวันก็เปิดของเกษตรกรบางวันก็เปิดควายรองเดี่ยวเองวันนี้เป็นเปิดของรองเดี่ยวเอง2ตัวนะครับได้มาอีก2ตัวช่วงนี้เป็นควายผู้น้อยนะ เอาไป จับสัตว์นะเอาไปเลี้ยงเล็มหญ้าหน้าบ้านนะ น่ารักโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวสวัสดีครับ